สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญที่ ทำให้อาร์เซนอล มีชีวิตชีวาขึ้นมาก็คือมิเคล อาร์เตต้านะครับ ส่วนวันนี้คงจะต้องขออนุญาตพูดถึงบุคคลคนหนึ่ง จากดำกลายเป็นขาว นะเขาคนนั้นคือ Granit Xhaka มิดฟิลด์พันดุชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ก่อนอื่นต้องฝาก นะ ผู้อุปถัมภ์สินค้า หลักของช่องTeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับนะครับวันนี้เป็นรูมไฟเบอรี่เนาะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วย สรรพคุณผลไม้หลากหลายชนิดจริงๆนะครับก็เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ในช่องตอบกลับฝากสนับสนุนช่องด้วยแล้วก็สนับสนุนสินค้าด้วยแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ Granit Xhaka นะครับ มิดฟิลด์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ปีนี้ก็อายุ สามสิบ แล้ว เริ่มต้นเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรบาเซลนะครับใน สวิตเซอร์แลนด์ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดยิงไป สอง ประตูหลังจากนั้นย้ายกลับไป ที่เยอรมันนะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง อยู่กับสโมสรโบรุสเซียมอนเช่นกลัดบัตนะเล่นไป หนึ่งร้อยสอง นัดยิงไป หก ประตู แล้ว ย้ายมาสู่เกาะอังกฤษ สู่สโมสรอาร์เซนอลเมื่อปี สองพันสิบหก นะ ก็ณถึงตอนนี้ ไม่นับฤดูกาลนี้นะครับ Granit Xhaka ลงเล่นให้กับ อาร์เซนอลไปนับเฉพาะพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประตู นะยิงไป สิบ ประตู แอสซิสต์ไป สิบเจ็ด ใบเหลือง ห้าสิบสอง ใบแดง ห้า อันนี้นับถึงเฉพาะ ฤดูที่แล้วนะครับ ถามว่าปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงสำหรับ Granit Xhaka ยังไงถ้าเผื่อทุกท่านจำภาพติดตาของ Granit Xhaka เมื่อสัก ฤดูสองฤดูที่แล้ว ด้วยอากัปกิริยาที่เป็นกัปตันทีมและถอดปลอกแขน ขว้างทิ้งลงกับพื้นพร้อมกับทำท่าเหมือนกับไม่ให้เกียรติแฟนบอล ช่วงนั้นเป็นช่วงดำเป็นช่วงมืดมนของ Granit Xhaka จริงๆครับ ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากโลกโซเชียล ว่าไม่สมควรจะเป็นกัปตันทีมไม่สมควรที่จะเป็นนักเตะอาร์เซนอล นะครับ ถึงขนาด มีข่าวหลายกระแสว่า ย้ายทีมแน่นอน แต่ครับ จากการเข้ามาของ มิเกล อาร์เตต้า เมื่อปี สองพันสิบเก้า สิ่งที่ เปลี่ยนแปลงอยากเห็นได้ชัดคือ เขากลับมากลายเป็นคนใหม่ครับ Granit Xhaka มีความสุขุม มีความเยือกเย็น มีความเป็นผู้นำ เป็นศูนย์รวมจิตใจของน้องๆ ทั้งทีม แม้จะไม่ใช่เป็นกัปตันทีมนะครับ โดยเฉพาะ ฤดูกาลนี้ นะ มาร์ตินโอเดการ์ดได้รับปลอกแขนกัปตันทีม แต่ถ้าเราได้เห็น ถ้าเราได้ดูจากการถ่ายทอดสดของแต่ละนัด ในการรวมทีมในการกระตุ้นทีม มาจากชายคนที่ชื่อ Granit Xhaka นักเตะหมายเลข สามสิบสี่ จริงๆ สาเหตุที่ Granit Xhaka กลับคืนสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยม ส่วนสำคัญที่สุดก็คือมิเคลอาร์เตต้าครับ มิเคลอาร์เตต้าเนี่ย ได้เข้าไป พูดคุย ถึงหน้าที่ บทบาท รวมถึงสิ่งสำคัญคือทัศนคติ ที่ตัวอาร์เตต้ามีต่อกับ Granit Xhaka ความมั่นใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเชื่อมั่น นี่คือสิ่งที่ Granit Xhaka ได้รับจากมิเกลอาร์เตต้าคนที่เป็นผู้จัดการทีม มันส่งผลอะไรครับ มันส่งผลให้นักเตะมีความเชื่อมั่น นักเตะมีความกระหายที่จะ อยากอยู่ต่อ อยากเล่นต่อ อยากจะอยู่เพื่อทีมต่อ เขาเคยให้สัมภาษณ์ นักข่าวของที่ประเทศอังกฤษนะครับว่า ถ้าไม่มีชายที่ชื่อมิเกลอาร์เตต้า ป่านนี้เขาคงย้ายออกจากอาร์เซนอลไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ใน อี พี ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มาในฤดูกาลนี้เราจะเห็น Granit Xhaka เล่นอย่างมีความสุขขึ้น รอยยิ้มนะครับ ไม่ว่าทีมจะถูกตาม ไม่ว่าทีมจะถูกนำ ไม่ว่าทีมจะถูกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างไร เขาจะแสดงให้เห็นความเป็นผู้นำเสมอ ในสนาม และนอกสนาม เราจะเห็นจากสื่อโซเชียลครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับน้องๆ การมีส่วนร่วม ในการทำกิจกรรมต่างๆกับทีม นะ ดูเอาง่ายๆแล้วกันว่าสถิติของ Granit Xhaka ปีนี้ ลงเล่นมาทั้งหมด นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับ ลงเล่นทั้งหมด หก นัด ยิงไป หนึ่ง ประตู แอสซิสต์ไป สาม อ่าโอกาสในการทำประตู สาม ครั้ง ถือว่าไม่น้อยนะครับ ถือว่าไม่น้อย บทบาทเหมือนเป็นนักเตะหมายเลขสิบเลย แล้วก็ เป็นตัวขับเคลื่อนในแนวบุกอย่างแท้จริง เพราะอะไร ทำไมถึงเขาถึงได้โดดเด่นเฉิดฉายในสนามในฐานะ ตัวบุก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาพูดถึงอีกคนหนึ่ง นะว่า มันมีส่วนสำคัญอย่างไรที่ทำให้ Granit Xhaka มีฟอร์มที่ดีขึ้นทั้งลูกพาส ทั้งลูกจ่ายโดยเฉพาะล่าสุดที่ ชิปแบบ world class มากอย่างเหนือชั้นมากให้กับ กาเบรียลเจซุสมงทำประตูเบรนท์ฟอร์ดในลูกที่สอง นะครับ ความมีความสุข ความมีส่วนร่วม ความแสดงความเป็นภาวะผู้นำ ทั้งในและนอกสนามการควบคุมอารมณ์ให้เยือกเย็น นี่คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดจากความเปลี่ยนแปลงของ Granit Xhaka นะครับ ก็หวังว่า เขาจะเป็นตัวหลักบางคนบอกว่าถ้าขาดคนนู้นคนนี้ ทีมเราจะแย่ ผมเห็นด้วยครับแต่ว่าอีกคนนึงถ้าเผื่อเราขาด เราก็คงจะ มีอาการเปลี่ยนเหมือนกันเขาคนนั้นก็คือ Granit Xhaka นักเตะหมายเลขสามสิบสี่ของทีม นะก็ เอาใจช่วยเอาใจเชียร์และมองดูในระยะยาวโดยเฉพาะในซีซั่นนี้ว่า ตัวของเขาเองจะพิสูจน์ ให้แฟนได้รักมากขึ้นอีกไหมตอนนี้แฟนกลับมารักแฟนกลับมาให้ความชื่นชมแฟนกลับให้ความชื่นชอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับกับแฟนเขาจะตอบแทนแฟนยังไง แต่สิ่งที่แฟนได้ได้เห็นตอนนี้ก็คือเขาพยายามตอบแทนให้กับทีม และแฟนได้ให้ให้รับการยอมรับอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าในตลอดฤดูกาลนี้ ผลมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่เราได้เห็นก็คือ Granit Xhaka คนใหม่ ในร่างทอง เกิดขึ้นแล้วนะครับก็เอาใจช่วยด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาวิเคราะห์กันว่า อีกคนหนึ่งที่ทำให้ Granit Xhaka มีฟอร์มที่ดีขึ้น เขาคือใคร เนาะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ใครมีความเห็นยังไงเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับแนะนำติติง นะ เพื่อประโยชน์ในการทำช่องเพื่อเป็นการพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบสี่แล้วนะครับตั้งใจทำที่สุดเลยช่องTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ช่องสำหรับคนบ้าบอล ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยพบกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ